ศักดิ์คะ
ครับ สวัสดีครับ
อ่าสยามแก๊สเมื่อเช้านี้ดันไปทะลุ สิบสองบาทสิบนะแต่ย่อลงกลับมาที่ สิบเอ็ดบาทเก้านะคะ
ครับ ก็
อ่าเป็นยังไงตรงนี้ถือต่อยังไงฮะ
ถือโครงสร้างนะครับของตัวสยามแก๊สเนี่ยเขายังลุ้นเรียกว่าเบรกแนวต้านนะครับของเส้นสองร้อยวันนะครับที่ สิบสองจุดสอง นะครับ volume วันนี้เนี่ยค่อนข้างดีแล้วนะครับเพียงแต่ว่ายังไม่เบรกต้านสำคัญนะครับผมคิดว่า downside ค่อนข้างจำกัดนะครับแล้วก็ลุ้นทะลุได้นะครับเพราะว่าถ้าทะลุ สิบสองจุดสองศูนย์ นะครับจะไปต่อนะครับที่ สิบสาม เลยเพราะฉะนั้นตัวของสยามแก๊สดูทรงแล้วถือต่อครับผม
อ่าถือต่อนะคะใครที่ได้มาแต่ใครไม่ได้ล่ะคะ
ขายไม่ได้ก็ซื้อ สิบเอ็ดจุดแปด ก็ได้นะครับเพราะว่าราคาเรียกว่าดูแล้วย่อย่อไม่ลึกนะครับย่อไม่ลึกนะครับดูจังหวะของการรับดีกว่าครับผม
โอเคได้ได้อ่ะหมดแล้วนะค่ะ
ครับ หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
มีตัวใหม่ไหมสำหรับวันนี้สัญญาณทางเทคนิค
เอาวันนี้ตลาดมันยังไม่ผ่านแนวต้านเลยครับที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ เลยครับเลยไม่อยากให้เพิ่มนะครับแล้วก็อาจจะรอจังหวะอ่อนตัวลงมานะครับที่แถวๆหนึ่งห้าศูนย์ห้าหรือ หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะครับแล้วค่อยดูในหุ้นรายตัวน่าจะปลอดภัยกว่าครับผม
ดูใหม่ตรงบริเวณนั้นนะคะ
ใช่ครับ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 
ค่ะค่ะอ่าส่วนท่านที่ตามซีรีส์ Z ละฮะ
โอ้ทะลุเอ่อเก้าห้าศูนย์นะครับเป็นจังหวะ stop loss นะครับสำหรับคนที่ short เอาไว้นะครับตั้งแต่เอ่อเก้า เก้าสี่สี่ เก้าสี่แปดนะครับเอ่อเก้าห้าศูนย์เบรกขึ้นมาตรงนี้เนี่ย stop loss ถือเงินไว้ก่อนนะครับเพราะว่าตัวของตลาดเนี่ยอาจจะเรียกว่ามีเบรกนะครับขึ้นไปที่เก้าห้าห้านะครับถึงเก้าหกศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นระยะสั้นคิดว่า มี short นะครับถอยออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวรอหลุดนะครับเก้าสี่เจ็ดนะครับลงไปค่อยกลับไป short ใหม่น่าจะปลอดภัยกว่าครับผม
ค่ะค่ะแล้วในส่วนของทองคำล่ะคะ
ทองนะครับยังแกว่งในกรอบแคบอยู่นะครับผมคิดว่าถ้าดีดมาใกล้ๆประมาณ สองหมื่นหนึ่งร้อยนะครับ สองหมื่นหนึ่งร้อย นะครับถึง สองหมื่นสองร้อย เนี่ยค่อยดัก Open Short นะครับเพราะว่าทองถ้ามีการดีดตัวนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยน่าจะทะลุผ่านขึ้นไปค่อนข้างยากแล้วก็ยังมีความเสี่ยงที่จะย่อครับผม
อืมได้ได้ค่ะคุณทิศักดิ์อ่ะขอบคุณมากนะคะก็ไม่มีอะไรใช่ไหมสัปดาห์นี้
ครับ โอเคครับ สัปดาห์นี้ก็เดี๋ยวดูพรุ่งนี้กันอีกวันหนึ่งนะครับว่าว่าตลาดเนี่ยเรียกว่ายืนได้ไหมนะครับถ้าสมมติพรุ่งนี้มันเบรก หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้เนี่ยอาจจะต้องตามสู้แต่ว่าดูทรงแล้วรอ confirm ก่อนดีกว่าครับผม
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีครับ